อ่ะไหนมันยังไง
มันยังไงครับหืม
อ๋ออ๋อ อ๋ออยู่ดีก็เรียบร้อยว่ะ
ครับ
ปกติเป็นคนเรียบร้อยอ่ะ
สวัสดีครับ เรียบร้อยครับตอนหน้านะ
เล่นบาสวันนี้เป็นไง
โอ้โหง่ายเหมือนเตะบอลครับแต่เตะบอลดีกว่านะ
<laughs> ส่วนของการเล่นบาสคืออะไร
ก็คือการหาสีเสื้อให้แมทช์กับ การเล่นอะไรอย่างงี้
วันนี้
อันนี้ของเป็นธีมแบบ
<laughs> ถุงเท้าอะไรเนี่ย
บอลลูนโป้งใช่ไหมเรียกว่าอะไรนะ
อุ้ยแรงเป็นคนกรุงเทพที่โตในสระบุรีอีกแล้วนะ
บอลลูนสีใช่ไหมอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะไรแต่แข็ง
เขาเรียกบอลลูนสี
อ๋อบอลลูนโป้ง
แต่ว่าพี่รันเรียกว่าเตยนะรู้ยัง
เออนี่ก็เตยนะจริงๆ
พี่รันเรียกเตย
เตยนะเขาก็เรียกเตยนะ
ไม่เตยอีกแบบนึง
เตยอ่ะมัน
มันจะ
เตยก็เตย
คือ เตย
เตยก็เตยเว้ย